อย่างล่าสุดนี่คือแบบรถอยู่ดีประตูเป็นรอยจิกแบบรอยลักยิ้มอะเหมือนเหมือนกับเราไปจอดในห้างแล้วโดนคนเปิดประตูกระแทกจึกเข้าไปแล้วเรามาเห็นรอยเว้ยเราแบบคือถ้าเป็นแต่ก่อนอะก็จะคงจิตตกไปประมาณแบบ
กระแทกเออ
สามสี่ วันอะโฟกัสอยู่กับแต่รอยนั้นใช่ป่ะเดี๋ยวนี้รู้วิธีแก้แล้ว search หาอินเทอร์เน็ตเลยแก้รอยประตูบุบแล้วก็มันจะมีช่างขึ้นมาเลยช่างแก้ลักยิ้มเชี่ยวชาญที่สุดอยู่ตรงเลียบด่วนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำไมไปแก้มาแล้วเหรอ
อย่างอย่างไม่ต้องแก้แล้วตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องแก้แล้วแค่รู้สึกว่าให้ให้สบายใจว่าโอเคมีวิธีแก้แล้วจบแล้วก็แบบอีกสองปีเข้าไปทำก็ได้
อ๋อ คือหมายถึงว่ารู้ว่ามี solution แก้สิ่งนี้
ใช่
มันทำได้
มันทำได้จบแล้ว
แต่พี่ผมเคยหนักหนักขนาดที่ว่าคือขี้เกียจไปเคลมจริงอันเนี้ยแล้วผมไปเดินโซนซุปเปอร์คาร์ไปนั่งดูว่าไอ้พวกรถ
ซุปเปอร์คาร์มีรอยไหม
มีรอยไหม <laughs> แล้วเจอ
เจอรอย
เจอรอยเต็มเลย
เออ
คือแบบบางทีอ่ะแบบแลมโบยังมีแม็กเลยแบบแม็กยังเป็นรอยเลยก็ไปนั่งดูแล้วก็
ของเขาเคลมยาก เออ
<laughs> มีรอยดิมีรอยดิ <laughs> แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็ชิลขึ้นเรื่องรถเว้ย
อ๋อ เออเออ
รู้สึกว่าอ๋ออันนี้คือ solution แบบโอเคเขาก็เป็นรอยนี่หว่า
เออ